อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับผมพาทุกท่านครับมาอยู่นี่เลยฮะโซนที่เขาเรียกว่าเซนต์หลุยนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ที่นิกพามาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นชาที่โด่งดังและอยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาอย่างยาวนานครับนั่นก็คือ ChaTraMue นั่นเองร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยเซนต์หลุย3นั่นเองนะครับผมเปิดทุกวันตั้งแต่7โมงถึง2ทุ่มนั่นเองนะและเมนูที่บอกเลยว่าอร่อยยกนิ้วมาแล้วต้องสั่งเลยนะฮะนั่นก็นี่เลยครับเป็นชาไทยลาเต้ใส่นมสดนะฮะสูตรเฉพาะจาก ChaTraMue นั่นเองไม่มีส่วนผสมของนมข้นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ยังมีไข่มุกมรกตชื่อดังอีกด้วยนะ ไข่มุกมรกตของเขาเนี่ยเวลาเคี้ยวเนี่ยมีความหนึบแต่ไม่เหนียวนุ่มๆกำลังดีเป็นอะไรที่ <laughs> ดีจัดไปเลยนะเมนูต่อไปนะฮะเป็นชาเขียวส้มยูสุนั่นเอง โหยกินแล้วสดชื่น ใครอยากได้อะไรสดชื่นสดชื่นนะส้มยูสุเขาจัดให้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันมีส่วนผสมของชาเขียวนิดๆด้วยมันก็จะมีความหอมไปๆแล้วก็เปรี้ยวหวานนิดๆโอ้โหลงตัวมากๆเลยนะและสุดท้ายครับผมเอาใจสาวก green tea นะครับใครที่ชอบทานชาเขียวนะอันนี้ก็มีชาเขียว extra green tea ลาเต้เหมือนกันนะฮะนี่ฝากไว้เลยนะครับโอ้นี่มีไข่มุกเช่นเดิมนะนี่คนนิดหน่อยสีจะอ่อนลงและรสชาติก็จะมาทันทีเลยนะฝากไว้ด้วยครับผมแล้วก็ที่มากกว่านั้นตอนนี้เขาขายดีมากเลยนั่นก็คือตัว soft serve ของเขานั่นเองนิกบอกเลยนะว่า soft serve ของทาง ChaTraMue เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาไทยหรือชาเขียวเขาจะมีความเข้มข้นและมีความละมุนเพราะว่าทางร้านพิถีพิถันแล้วก็มีการคิดค้นจนออกมาได้ดีขนาดนี้นะฮะนอกจากจะมีชาไทยกับชาเขียวแล้วตอนนี้เขาก็ยังมีนี่ด้วยเป็นชาไทย two-tone กับชาเขียวนั่นเองนะฮะก็เพิ่มรสชาติอรรถรสให้สำหรับคนที่อยากกินแบบที่มัน blend รวมกันนะ ท่านผู้ชมมันก็เป็น feel แบบมีความหอมของชาเขียวนะแต่รสชาติเนี่ยจะออกไปหนักตรงชาไทยเพราะว่าชาไทยอ่ะ เขาจะเข้มปลายไงพอรสชาติช่วงปลายเนี่ยหนักชาไทยนี่ว่ามันหอมดีนะแล้วตอนช่วงต้นเนี่ยเวลาเราเอาเข้าไปมันจะเป็นกลิ่นหอมๆของชาเขียวนั่นเองลงตัวมากเลย สุดยอดเลยครับผมก็ฝากไว้เลยนะครับสำหรับทุกท่านนะฮะที่อยู่แถวนี้นะฮะหรือว่าเดินทางมาแถวนี้นะร้านที่นิกพามาในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ChaTraMue นั่นเองเขามีกว่า120 สาขาทั่วประเทศไทยไปหาได้เลยแต่สาขานี้ที่นิกพามานั่นคือสาขาเซนต์หลุยนั่นเองตั้งอยู่ที่ซอยเซนต์หลุยซอย3นั่นเองนะครับผมเปิดทุกวันตั้งแต่7โมงถึง2ทุ่มมาใช้บริการกันเยอะๆแล้ววันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยครับใบชาตรา ChaTraMue นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยนะว่าใบชาของ ChaTraMue เนี่ยดีจริงๆเพราะว่าปิดท้ายมื้ออร่อยได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นอีกด้วยนะท่านผู้ชม นี่เลยฮะ โอ้โห แจ่มเลยไหมวันนี้เนี่ยนี่ขอจัดแบบเป็นร้อนนะครับ ทานอะไรเย็นๆมาแล้วปิดท้ายด้วยน้ำร้อนๆนี่ก็เยี่ยมเลยนะฮะ ทานแล้วหอมปากหอมคอจริงๆนะท่านผู้ชมไปหาซื้อได้เลยนะครับ ที่บูธ ChaTraMue หรือว่าทุกสาขานะครับ 120 สาขาทั่วประเทศไทย หรือว่าโลกออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า Official Account ChaTraMue ก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ Line @ChaTraMue เข้าไปพูดคุยกับเขาได้เลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตาย หาซื้อได้ที่ Big C Max Value CJ Express แล้วก็ Supermarket ชั้นนำทั่วประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยมีขายหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีขิงผงสำเร็จรูป 100% อีกด้วย ยังไงก็อย่าลืมไปหาซื้อกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ